ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคแม่แค้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุ ครับ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ ทำบุญใส่บาตร บูชาพระ รัตนตรัย แล้วก็ บูชาพระสงฆ์นะเมื่อเช้านะ ใส่บาตรเสร็จ ก็ขึ้นมาวันนี้ วันดีนะ เป็นสิริมงคล นะค้าขายร่ำรวยนะ เดี๋ยวดูพระที่สวย ให้ชมกันวันนี้นะครับ พรสงฆ์จัดให้ชมประเภทว่าเฮงเฮงและรวยๆนะ เก็บไว้นะ แบ่งปันได้นะครับ เราแบ่งให้กับ ท่าน ที่มีน้ำใจไมตรีกับเรานะครับ แบ่งให้ FC ชุดนี้เพิ่ง งัดขึ้นมาเจอแล้วก็ถ่าย ให้ชมกันสักหน่อย เดี๋ยวจะว่าแหม ใจร้ายไส้ระกรรม มีของดีไม่แบ่งปันนะ วันนี้พรสงฆ์จัดให้ชมนะครับ ข้างหลังจะมีภาษาหน่อยหนึ่งนะครับ พระพรสงฆ์นี่ ถือว่า ชมแล้วให้สบายใจนะครับอ้าวองค์แรกเลยนะครับ หยุดไปหลายวันนะ ตั้งแต่วันพระใหญ่ วิสาขบูชา22 23 24 25เนี่ยหยุดไป22 23 24 25หยุดไป 4-5 วันเลย ข้างหลังมีอะไรรวยอ้าว นะครับ เนื้อนี่เขาเรียกว่าเนื้อสตะโลหะนะอ้าวดูให้ดีนะครับ ข้างหลังรวยนะ สวยด้วยสวยด้วยนะครับ พอสงก็มีอย่างเงี้ยแหละครับแบ่งปัน ทุกๆท่านทุกๆคนที่ชอบพระสไตล์นี้นะ องค์แรกผ่านไป องค์ที่สองอ้าว นี่ให้ FC ดูหมดแล้วนะทีนี้ให้เพื่อนพวกดูมั่ง องค์นี้สวยงามเส้นวาสนาขึ้นเต็มเลย มีไว้มีแต่รวยมีแต่โชคมีแต่ลาภอย่างเดียว <laughs> นี่เขาบอกอยู่แล้วรวยนะ คนที่ตั้งใจทำเขาก็ทำให้อย่างนั้นจริงๆนะครับก็ ใครถูกใจก็ ทักทายมาได้รวยเหมือนกันนะครับองค์ที่สองนะ บอกตรงเขารอด้วยนะ น้ำเอาองค์ที่สามเฮงเอานี่เดี๋ยวดูนะ เนี่ย รวยแล้วก็เฮงนะ เนี่ยของเราพรสงฆ์ก็ งัดมาเจอใหม่ๆตรงไหนดีๆก็แมปเข้ามาเลย ใส่เข้ามานะเดี๋ยวจะเข้าบรรจุกระดูกเหมือนกันนะ เข้าบรรจุกระดูกหมดแล้วนะ เพื่อที่จะให้ ใส่ไปในวัด ไปบรรจุกระดูกภรรยาแล้วก็ใส่ไปใน หลวงพ่อโสธรที่สร้างมาด้วยนะครับอ้าว เฮงเหมือนกันนะไม่ได้หักนะอ้าวนี่ เนื้อทองนะอ้าวมาอีกองค์อีก องค์ที่สี่นะอ้าวนี่วันนี้นะจัดให้ดูได้หลายเนื้อหลายแบบหลายพิมพ์ <laughs> เดี๋ยวจะว่าแหม ของเรามีไม่ ไอ้นั่นไอ้นี่เนาะไม่แบ่งปัน แบ่งให้ทุกคนแหละนะ ใครมาไวก็ได้ไวละนะ เพราะว่าพระสงฆ์ออกหมดอะไม่เก็บละนะ ขอบคุณมากนะครับพี่เสน่ห์ หายดีแล้วนะ ไม่รู้ว่าสมัครสวเปล่านะ ข้างหลังเขียนว่าเฮงองค์ที่สองนะ ไป องค์ที่สาม มีหลายเนื้อนะโอ้โหองค์นี้เนื้องาช้างเลยนะ นี่นกเขามาร้อง A L E L L มาร้องมา หยุดไป 3-4 วัน เพราะว่าแม่บ้าน ที่เขามาช่วยหุงข้าวนะลูกน้องที่มาช่วยหุงข้าว เขาไปเที่ยว เนี่ยต่างจังหวัดก็เลย ไม่ได้ขึ้นมาอ้าวเฮงอีกเหมือนกันนะ มีเวลาได้ค้นพระเขาหน่อย ปิดบ้านค้นเลยเราเนี่ย องค์ที่สี่เอา องค์ที่เท่าไหร่ องค์ที่หกอ้าวองค์ที่หก086 018 37เฮงนี่ถือว่าโชคดีนะภาษาจีนเขาว่างั้นนะ เฮงแล้วก็รวยอ้าวเนี่ยนะ มีของดีก็ต้องให้ชมกันละนะ จะไปคิดอะไรมากมาย นะ ผมจะแปลกไปกับเขาไม่เหมือนใครหรอกครับ แต่พระผมไม่เหมือนใครนะ ทุกคนว่าโอ้ที่เขาลงมากันอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะกันไป ก็แล้วแต่ท่านพิจารณากันเอาเองเถอะครับเนี่ยเอาเฮงนะ เอานี่อะไรเฮงเอา ใครมีไว้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่รวยอย่างเดียวนะ นี่สมเด็จพุทธจารย์โตเขาว่างั้นอ้าว3 4องค์ที่6เอานี่ให้ดู เหนือหัวสักองค์หนึ่งอ้าว พิมพ์ใกล้เคียงเนื้อใกล้เคียงกัน บ้าเจ้าประคุณเอ้ยนะ มีไว้นี่ถือว่า มีไม่กี่องค์แล้วครับเนี่ย เฮง เอาองค์นี้นี่เหนือหัวเนี่ย อันนี้จะออกไปทางเงินเยอะหน่อยนึงนะ เงินสตาโลหะผสมเนี่ยนะ เหรียญพระปิยะมหาราชเลย อ้าวเนี่ย ดูพญาครุฑอ้าวเดี๋ยว ไปดูข้างหน้าก่อนเนี่ยต้องดูข้างหน้าเนี่ย ธรรมชาติจะเป็นแบบนี้เนื้อแก่งมากนะฮะ100 กว่าปี 0860183726 นะได้พระพรสงฆ์ไปไม่ต้องกลัวว่านะ จะไม่ต้องไม่อายใครกันแล้วกันเนี่ยผมเห็นพี่เนเขาเล่ามา ผู้ใหญ่บ้านกำนันแย่งกันโอ้ยแกไปเอาไปแจก พี่กำนันมาหาที่บ้านพี่เน ราชการใหญ่ พระอันนี้เอามาให้จากไหนเนี่ยมาให้มาแบ่งให้น้องใช้กันอีก โอ้ก็ตามมาเอากันสิพี่เนก็เช่าผมพรสงฆ์ไปเนี่ยบูชาไปอันนี้มีครุฑนะ สำหรับราชการหมอ ราชการ ครูทหารตำรวจนะ แฝงไว้เถอะครับ รับรอง มีที่ไหนมีที่พรสงฆ์ ที่อื่นผมไม่รู้นะผมไม่เคยเห็นของใคร เอา องค์ที่9นะเอาองค์นี้นะ เนื้อแตกรายงา นะ เสนอให้ชมกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะ รับรองว่าท่านไม่เคยเห็นกันแล้วกันนะ นี่อ้าวมีพญาครุฑนะ ครุฑเหยียบลูกโลกด้วย เอานี่เดี๋ยว นี่องค์นี้ ตาแผ่นดินเหมือนกันเนี่ย ในรัชกาลที่4นะเนี่ยยืนยันหลักฐานได้นะ องค์จักรพรรดิ 08601086018372 6เนี่ยเอาโทรมาทักมาทายกัน ดูกันได้คุยกันได้นะ FG ที่รักทุกท่านนะ ขอบคุณพี่เสน่ห์มากๆนะองค์นี้นะในตาจักรพรรดินะ เห็นไหมเนี่ยตาเนี่ยข้างหลังเป็นตาแผ่นดินนะ เอาองค์ที่2ก็เหมือนกันนะเอา นี่เอาเนี่ย สวยงามนะครับพระนี่แต่ละองค์นะ ให้ดู3องค์เลยเนี่ย นี่ พลังวิตาแผ่นดินเนี่ยเอา องค์นี้แผ่นดินนูนขึ้นมาเลยนะ อ้าวนี่อีกองค์หนึ่ง ตาแผ่นดินนี่พิมพ์สุโขทัยด้วยนะเนี่ยเอา ครับขอบคุณมากพี่เนโอ้ให้ตังมา 15,000 บาทโอ้โห ขอบคุณมากไปกดมาแล้วนะวานพระไปถึงยังไม่รู้เลย <laughs> ตังเอามาใช้แล้วไปซื้อหัวอาหารเมื่อวาน2 กระสอบนะ อ้าวดูตา ภาษาจีนทัก3องค์ องค์นี้ภาษาจีนนี่แน่นอนนะอันนี้เขาเรียกว่า นะ ผู้กล้าเนี่ย ผู้กล้าแปลว่า ศักดิ์สิทธิ์ในด้านคงกระพันชาตรีนะองค์นี้นะ เขาเรียกว่า ผู้กล้าฝูคือผู้กล้านะ ปีสองว่างอันเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะ คนจีนก็ทำ ถวายพระเจ้าอยู่หัวนะอ้าวอีกองค์หนึ่ง ฝูคือผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์มาก เซ็นวาสนาขึ้นเลย มีไว้ไม่ต้องกลัวมีบารมี ใครเห็นใครสยบ หงอยหมดอะนะ หงอยได้ไม่หงอยได้ไงล่ะ เจอลูกนี้เข้าไปต้องหงอยหมดอะ วันนี้เสนอให้ชม องค์นี้ยิ่งสวยนะ 0860183726 นะครับขอบคุณ พี่เสน่ห์อ้าว นะครับที่มอบตังค์ให้มาแล้วขอบคุณพี่นึกมากๆเลยนะ แม่ปีนี้วันวิสาขบูชา ผลปรากฏว่าขายของไม่ได้เลยนะ ไม่มีคนซื้อจริง คนแบ่งเงินไปทำอะไรกันหมดเป็นรู้เศรษฐกิจแย่มาเมื่อวานนั้น นั่งทั้งวันเลยนะ ที่สงสัยภรรยาเขานั่งขายอยู่เขาได้อะไรมั่งเนาะเราก็ไม่ได้ถาม วันนั้นเคยตอบมาได้120 บาทครับพ่อโอ้นี่สวยจังเลยนะ เนื้อ ลายงานนะเอาฝูผู้กล้านะ แปลว่าผู้กล้ามีอำนาจมีบารมีนะ ให้ดูอีกนะนี่เอา เรามีเยอะแยะแบ่งปันให้ ผู้กล้าเหมือนกันนะเดี๋ยวดูนะ แต่วันนี้ยันจะกลับหน่อยนึงนะอักขระจะกลับหน่อยนึงนะเอานี่อักขระตัวเดียวกันนะ หรือคนละตัวก็ไม่รู้มันก็คล้ายคลึงกันนะอาจจะกลับนะครับให้ชมกันนะฮะเอานี่ ของดีมีให้ชมนะ นี่พิมพ์สุโขทัยเลยตรงนี้นะ เก่าแก่บรมโกศบรมเกิดเลยนะ 0860183726 นะ พระดีมีน้อยนะแบ่งปันให้ชมนะ ข้างหลังอ้าวไม่ตามมงคลเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มงคลสมัยเลยก็แล้วกัน ในรัชกาลที่ 4พรสงฆ์ก็จัดให้ชมอ้าวดูเนื้อแดงๆสักองค์ บะวันนี้จัดพระแบบโอ้โห ชนิดแบบ เอาเรื่องเอาราวเลยนะเนี่ยนะจัดเนี่ยไม่มีใครมาเทียบมาเทียมเลยนะ 0860183726 แดงนะแดงนะเนื้อข้างหลังขาวนะ ผงพุทธคุณโผล่มาให้เห็นเลยก็แล้วกัน ของดีมีน้อยก็อย่างเงี้ยอ้าวไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยก็ไม่ต้องชมนะ ขอบคุณพี่เสน่ห์พี่สำนึกนะเป็นกำลังใจให้นะ กลับมาจากกำแพงเพชรเมื่อไหร่ก็มาชมพระกัน ไม่ได้อะไรแล้วครับพอสงฆ์จัดให้ ขอบคุณพี่กิตินะ พี่วุฒิมะนาว แล้วก็ พี่แอดเมื่อวานคุยกันนะพี่แอดนะคุยดีนะพี่แอดนะ คุยกันหนุกหนานนะคนเรา ดูแลพ่อดูแลแม่นะ ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะท่านได้พระไปแล้วเนี่ย ท่านเหงาขึ้นมาเนี่ยท่านเอามาส่องดูเนี่ย ผมได้คุยกับหลวงพ่อสมชายวัดป่าสว่างบุญ โยมเอ้ย เวลาเราเหงาเนี่ยไม่รู้จะดูอะไรเรางัดพระขึ้นมาดู มาชมแม้มันก็มีลืมความทุกข์ความ เหงาไปได้นะ ทำให้เรา มีสติขึ้นมาได้นะพระเนี่ย พรสงฆ์ก็เหมือนกันนะทุกวันนะ อยู่บ้านคนเดียว กลางวันไม่มีใครมาซื้อของไม่มีใครมาอะไรก็ งัดพระมาส่งมาดูมันก็มีความสุขได้นะ ในขณะที่ท่านบอกว่าเราเสียชีวิตหรือ ใจเราอยู่กับพระเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใจอยู่กับพระก็ได้พบสิ่งดี ได้พบองค์สมมาสัมพุทธเจ้าทุกชาติเนี่ย แล้วเช้ามาเราก็ทำบุญใส่บาตร ส่วนพี่นึกเดี๋ยวผมใส่ให้ทุกวันแหละนะวันละ200 200เนี่ยแกฝากตังไว้ ผม300พี่นึกก็200ผมใส่พระ5องค์ องค์ละ100ละ100นะ แต่ซื้อเป็นกับข้าวเป็นขนมนะไม่ใช่ใส่ตังเดียวนะ พระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วนะมีคนถามเช่าผมนี้ ผมบอก10,000องค์นี้เอาเนี่ย ใครอยากได้ไปนะ10,000เนี่ยผมตัดใจให้นะ เนี่ยธรรมดาผม เราตั้ง50,000เอานี่อีกองค์หนึ่งนะ2องค์นี่นะ พี่น้องกันนะ ผมเอาแค่10,000เดียวเนี่ย แต่พอ2องค์นี่นะองค์อื่นผมไม่ตีราคาให้นะ เนี่ยคุณไปดูนี่ที่คอเซียนดูฮะนะเนี่ยนะ เศรษฐีใหญ่ๆเขาแฝงแบบนี้ทั้งนั้นนะพอเจอมาแล้วองค์ละ5 ล้าน10 ล้าน ไปแล้วพระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วเอาไปอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ไม่เท่าไหร่ พิมพ์จักรพรรดิ ผมว่าเลยนะไปอยู่กับคนมีตังก็แพงหน่อยเขาซื้อมาแพงเนาะ ไอเราคนมีตังน้อยก็ต้องน้อยหน่อยนะเนี่ยอย่าว่ากันเลยนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ชาติที่แล้วเราคงจะเกื้อหนุนกันมานะชาตินี้ก็เลยมาเกื้อหนุนกันต่อ เนี่ยพระสภาพเดิมๆนะ 0860183726มีให้ชมไม่มากนะ เดี๋ยวให้ชมวัดเกศชโยสัก2 องค์ เนี่ยเจ้าพระคุณเอ้ยนะ เขาบอกพี่กิติเขาแขวนไปเดินตลาดนัดเขาบอกโอ้โห พี่พรสงฆ์ คนมันจ้องแต่พระผมเนี่ยพระเนี่ยแหละนะ มอบไปเป็นของขวัญเขาไป พี่พรสงฆ์มันจ้องแต่พระผมเนี่ย10 คน100 คนมันก็จ้องแต่พระมันดูพระนะกรอบพระท่านสวยหรือเปล่านะ บางทีกรอบพระสวยเขาก็เห็นโอ้และอย่างคนแฝงก็หล่อด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลย บวกกันไปใหญ่ แล้วพระก็มีอิทธิฤทธิ์มีเสน่ห์ บึ้มกันไปเงี้ยฮะ ใครก็มองใครก็ชม เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเอา นะครับ องค์นี้ก็ เนี่ยแพงหน่อยหนึ่งนะเอา 08601837 มีความสุขคิดอะไรสมความบุญบาทปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยนะโอ้โหนี่สวยจังนะโชคดีมีเงินใช้อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ อย่าลืมนะผู้มีพระคุณต่อเรา เราไม่เป็นคนเนรคุณใครนะรับรองได้มีแต่เจริญ ลูกหลานมันก็เห็นคุณพ่อเป็นคนดีดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเห็น ดูแลปู่คุณย่าเขาก็จะรักเราเอง วันนี้มีความสุขมากๆนะครับ ค้าขายอะไรก็ไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้ก็พรสงฆ์ก็เลี้ยงหมาใช้ตังค์เยอะนะ เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดก็ วันหนึ่งก็เป็นพันบาทนะข้าว10 ถังไก่50 โลหัวอาหาร พร้อมด้วยอะไร มากมายนะจะต้อง และยังมีแถมมีอะไรอีกท่านรู้ไหมฮะ ยังมี ค่า แก๊สค่าซอสค่าน้ำปลาอาหารต้องมาปรุงมาต้มทั้งนั้นนะ แล้วก็จะไปเหลือก็จะไปสร้างสมเด็จพุทธจารย์โต วัดบางหลวงหูป่านางไปร่วมกับเขานะ รวมมาหลายหมื่นแล้วนะเดี๋ยวไปอีก ท่านทำบุญมาผมก็แบ่งไป3 ส่วนนะ แล้วก็อย่างพี่เนเมื่อวาน 15,000นะก็ได้แล้วไปสร้างพุทธจารย์โตก็ตั้ง 5,000 ให้หมา 5,000 ผ่อนส่งเก็บไว้ใช้ 5,000 นะครับขอบพระคุณท่านมากเลยนะพี่นะให้หายป่วยหายไข้ไวนะสุขภาพแข็งแรงนะ พี่สมนึกก็เหมือนกันนะพี่แหม่ม นะหายป่วยหายไข้ไวๆนะ เอาวัดเจตตรงนี้โชคดีนะครับใครได้ไปมีแต่รวยรวยรวยนะครับสวัสดีครับ